อุ้ยเจอหอยทาก
ฮะ
เจอหอยทาก
เจอหอยทากไหน
นี่ นี่
เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยอุ้ยหอยทากกำลังเดินด้วยนะ
ใช่
เฮ้ย กำลังเดินเลยอะ เฮ้ยตัวมันอุ้ย อุ้ยตัวมันแบบ มีตะปุ่มตะป่ำอะไรเต็มเลยตรงขามันน่ะ เฮ้ยปกติหอยทากเดินแล้วมันจะเป็นรอยนะอันนี้หอยทากตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่
เฮ้ยยังไม่ได้เปิดคลิปเลยวะเนี่ยถ่ายแล้วอ่ะเอาเปิดดิแล้วไปขับสกูตเตอร์มาเหรอเนี่ย อ่ะเปิดคลิป
สวัสดีครับวันนี้ผมอยู่กับ พี่ภูมิ
พี่ภูมินะครับ กำลังจะไปออกกำลังกายแต่ว่ามาเจอหอยทาก
เฮ้ย หอยทากแต่มันโหดมันโหดมันกลัวเรา
นี่นะครับ เฮ้ยมันจะรู้พอมันรู้แล้วมันหดเลยเหรอมันรู้ว่าเราเฮ้ยเฮ้ยมันรู้ว่าเจอคนแล้วมันหดเข้าเข้ากระดองมันไปแล้วเข้าเปลือกหอยไปแล้ว
แต่เราเห็นมันนั้นอยู่
เอออันนั้นน่าจะเป็นจมูกมันที่ไว้ดมกลิ่นหรือเปล่านะ
แต่ว่าเราต้องเงียบมันถึงจะออก
เหรอ ตอนนี้มันหุบเข้าไปแล้วอะ โอเคเราปล่อยมันไปตามธรรมชาติดีกว่าไหม เดี๋ยวรอไปเจอตัวอื่นอีก ฮะ อะไรครับอะไร ออกแล้วเหรอ มันได้ยินเสียงคนหรือเปล่ามันเลยเข้าไป ผมบอกให้ดับเบาๆนะออกแล้วออกแล้วออกมาแล้วกำลังจะเดินต่อแล้ว ออกมาแล้วใช่ไหม ไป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  ฮะ หอยทากออกมาแล้วตอนนี้มันไว้ใจเราแล้วมั้ง เราก็อย่าไปแกล้งมันนะครับ โอเคเราไปกันต่อไหมไป วันนี้ก็พามาดูหอยทากนะครับ
เพชรเลยอ่ะ